วัดที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งวัด ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาขนาดย่อมลูกหนึ่งในจังหวัดนครนายก นั่นก็คือวัดถ้ำสาริกา วัดแห่งนี้มีพระเถระผู้ทรงคุณวิเศษรูปหนึ่งในพุทธศาสนา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนั่นก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระกรรมฐานสายวัดป่า ท่านได้มาเจริญกรรมฐานณสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้เลยครับ
เราจะ ขึ้นไปยังด้านบนของวัดถ้ำสาริกานะครับ เป็นถ้ำที่ หลวงปู่มั่นนะครับ เคยมา บำเพ็ญสมณธรรมนะครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นทางขึ้น
ทางด้านล่างของวัดจะมีตลาดชุมชนขนาดเล็กของชาวบ้านที่นำผักผลไม้จากไร่สวนของตนเอง ออกมาวางจำหน่าย ไว้บริการผู้ที่เดินทางมาทำบุญกราบไหว้พระ ข้อดีของตลาดแบบนี้คือของสดใหม่และราคาเป็นกันเอง พื้นที่ทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยต้นไม้สูงและมีขนาดใหญ่ เป็นวัดที่อยู่ภายใต้ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และเส้นทางที่ผมจะพาทุกคนไปนั้น ครั้งหนึ่งเคยเป็นเส้นทางที่หลวงปู่ตัดสินใจ เดินขึ้นไปเพื่อทำกรรมฐาน โดยไม่หวั่นเกรงต่อภัยใดๆที่อยู่เบื้องหน้า
บรรยากาศในวันนี้ก็เหมือนเราอยู่ ท่ามกลางธรรมชาติ เพราะว่าต้นไม้ แต่ละต้นนี่ สูงทุกต้นเลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามีต้นอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับ เสียงธรรมชาติดีดีต่อใจมาก
เมื่อขึ้นมาได้สักพักจะพบกับอาคารที่มีขนาดเล็ก มีกลุ่มควันธูปลอยออกมา ภายในมีพุทธรูปขนาดย่อมประดิษฐานอยู่ เป็นจุดแรกที่ให้ผู้คนเดินทางเข้ามาสักการะ และทางที่เราจะไปสู่ถ้ำปฏิบัติของหลวงปู่นั้น เป็นทางขนาดพอดีไม่กว้างมากนัก การเดินทางในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องยาก และด้วยสองข้างทางของเส้นทางจะเต็มไปด้วยก้อนหินและต้นไม้ขนาดใหญ่ การที่ได้เห็นการเติบโตของต้นไม้ที่มีรากคล้ายกับงูใหญ่นั้น ก็พาขนลุกเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2562 องค์กรยูเนสโกหรือองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศยกย่องหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ของเมืองไทยให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนพระศาสดาอย่างเคร่งครัด และยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรปฏิปทาอันงดงาม จนได้รับยกย่องจากผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าเป็นพระผู้เลิศทางธุดงควัตร ท่านวางแนวทางการปฏิบัติ สมถะและวิปัสสนาตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แก่สมณะและประชาชนอย่างกว้างขวาง จนมีคณะสงฆ์และฆราวาสลูกศิษย์จำนวนมาก แนวคำสอนของท่านเป็นที่รู้จักกันดีในนามว่าคำสอนพระป่า สายพระอาจารย์มั่น หลังจากที่ท่านมรณภาพลงยังคงมีพระสงฆ์ที่เป็นลูกศิษย์สืบต่อแนวทางปฏิปทาธรรมาปฏิบัติของท่านอย่างเคร่งครัด โดยลูกศิษย์เรียกว่าพระกรรมฐานสายวัดป่า หรือพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ท่านได้รับยกย่องจากผู้คนที่ศรัทธาว่าเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่า หรือพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า สืบมาจนถึงปัจจุบัน วัดถ้ำสาริกาเป็นสถานที่ที่พิเศษ เพราะเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ใช้นั่งฝึกจิตภาวนาอย่างเอาชีวิตเข้าแลก ต้องประสบกับการอาพาธอย่างหนักหน่วง แต่ด้วยบุญบารมีและความเพียรที่ท่านทำไว้ดีแล้ว จึงรอดพ้นการอาพาธในครั้งนั้น และได้คุณวิเศษที่สมกับการปฏิบัติ ย้อนกลับไปในสมัยอดีต ที่แห่งนี้เป็นสถานที่สงบอยู่บนภูเขา จึงมักจะมีนักบุญ พระภิกษุ และผู้ปฏิบัติ ขึ้นมาเพื่อจะบำเพ็ญเพียร แต่ต้องมีเหตุให้อยู่กันไม่ได้ ด้วยอาพาธบ้าง การรบกวนจากสิ่งที่มองไม่เห็นบ้าง โดยเฉพาะยักษ์ผีหลวง ยักษ์ผีหลวง เป็นยักษ์ที่มีรูปร่างกำยำ สูงใหญ่ ในมือมีตะบอง เป็นผู้รักษาถ้ำ และอาศัยอยู่บนภูเขาลูกนี้
บรรยากาศเงียบสงบมากนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นแบบธรรมชาติ ต้นไม้กลิ่นดินกลิ่น ใบไม้ที่ ทับถมกัน แล้วก็เหมือนจะ ผ่านการฝนตกไป ไม่นานนี้นะครับ เป็นสถานที่ เขตสงฆ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามา เยี่ยมชมหรือว่าอะไรก็ มาด้วยความสำรวมนะครับ แล้วก็ รักษาบรรยากาศความสงบ เพราะว่ามี กุฏิของพระคุณเจ้าที่ ท่านก็ ดำเนินกิจวัตรกิจกรรม พระภิกษุนะครับ
เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ ซึ่งด้านบนนั้นเป็นพระอุโบสถ เป็นสถานที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และพิธีกรรมต่างๆของพระภิกษุสงฆ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นโบสถ์นะครับ
การที่หลวงปู่มั่นได้ธุดงค์มาที่ถ้ำสาริกาในสมัยนั้นก็ได้รับการตักเตือนจากชาวบ้าน เพราะความที่ชาวบ้านนั้นเป็นห่วงใยท่าน และชาวบ้านก็ได้เล่าถึงเรื่องราวแปลกประหลาดให้ท่านฟัง พร้อมกับให้ท่านล้มเลิกความตั้งใจที่จะขึ้นไปที่ถ้ำ แต่หลวงปู่มั่นกลับตอบไว้ด้วยความมั่นใจว่าท่านจะขอทดลองพักที่แห่งนี้ดู เพราะท่านชอบความสงบ
นะครับผมก็จะมีมุงลวดนะครับที่ถูกติดตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็น ที่ประตูก็ดีที่หน้าต่างก็ดีนะครับกันแมลงเข้ามานะครับผม
ขณะที่หลวงปู่มั่นพักที่ถ้ำสาริกาแห่งนี้ในระยะเดือนแรกๆนั้น ท่านก็รู้สึกปกติดีจิตใจสงบไม่มีอะไรพลุกพล่าน ต่อมาท่านรู้สึกว่าโรคเจ็บท้องที่เคยเป็นก็ชักกำเริบมีอาการรุนแรงขึ้นตามลำดับ ท่านก็ได้หวนคิดถึงคำที่ชาวบ้านพูดกันว่ามีพระมาตายที่นี่4รูป ท่านจึงคิดว่าท่านอาจจะเป็นรูปที่5ก็ได้ถ้าไม่หายจากโรค เมื่อท่านฉันยาแล้วโรคก็ยังไม่หยุดกำเริบ ในที่สุดท่านตัดสินใจใช้ธรรมโอสถรักษา จะหายก็หาย จะตายก็ตาย จากนั้นท่านจึงพิจารณาถึงทุกขเวทนาด้วยปัญญาอย่างไม่หยุดยั้ง ขณะเดียวกันนั้นก็ปรากฏเห็นบุรุษคนหนึ่งที่มีรูปร่างใหญ่โต ถือตะบองเหล็กเดินเข้ามาหาท่าน พูดกับท่านว่า จงหนีออกไปซะ ไม่งั้นจมดินแน่ ท่านก็ถามไปว่าท่านผิดอะไรถึงจะมาตีเรา เขาก็บอกว่า
ข้าดูแลภูเขาลูกนี้มานานแล้ว จะมายิ่งใหญ่กว่าข้านั้นไม่ได้
ท่านก็บอกว่าท่านเป็นพระมาบำเพ็ญธรรมเพื่อมาปราบกิเลส ไม่ได้มาทำร้ายใคร ว่าแล้วก็เทศนาสั่งสอนบุรุษลึกลับคนนั้น จนเกิดความเลื่อมใส
ตอนนี้ผมก็ ยืนฟังแบบเสียงจิ้งหรีดนะครับ ถ้าแบบเราไม่พูดหรือว่าเราไม่ได้ มีเพื่อนคุยนะครับ เราจะได้ยินเสียงแบบ ทุกคนลองฟังนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเงียบแป๊บนึงนะฮะทุกคนได้ลองฟังบรรยากาศสถานที่อย่างนี้นะครับ ขนาดกลางวันนะครับ ยังเงียบขนาดนี้ แต่อาจจะมีเสียงรถวิ่งบ้างนะครับ เพราะว่าทางหน้าวัดนั้นก็จะติดกับถนนนะสัญจรก็จะมีรถผ่านอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวลองเงียบดูนะฮะทุกคนสัก1 นาที
การได้มาเยือนวัดถ้ำสาริกาแห่งนี้ นอกจากจะได้ตามรอยการสร้างบารมีของพระเถระผู้ทรงคุณวิเศษ นั่นก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระผู้ประเสริฐในบ้านเมืองเราแล้ว ยังทำให้เรารับรู้ถึงความเมตตาปัญญาญาณของหลวงปู่ที่มีต่อมนุษย์ เทพเทวดา เหล่ายักษ์อสุรกาย ที่ท่านได้ผ่านมาและทิ้งเรื่องราวไว้ให้สาธุชนได้ปฏิบัติสืบต่อไป อาคารหลังต่อมาซึ่งเราเรียกกันว่ามณฑปเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ ให้เราได้เข้าไปนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานเจริญธรรม กราบไหว้ขอพรมงคลจากท่าน และถัดจากมณฑปออกมาเพียงเล็กน้อย นั่นก็คือเรือนพระธาตุเป็นที่จัดเก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ซึ่งจุดนี้ประชาชนนิยมขึ้นมากราบไหว้อยู่เป็นประจำ เหล่าพระธาตุในพระอบแก้วเหล่านี้ล้วนมีความแตกต่างกันออกไป ด้านรูปลักษณะและสีสันของพระธาตุบ้างก็เป็นเพชรหลากสี บ้างก็เป็นรัตนชาติ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลายาวนานที่จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าตรงนี้ล้วนมาจากอัฐิของพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหล่านั้นทั้งสิ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์
เอาครับผมเป็นไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่พาทุกคนมาเที่ยววัดถ้ำสาริกานะครับ วัดที่มี พระหลวงปู่มั่นนะครับ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ สายกรรมฐานนะครับ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของชาวไทยหลายๆคนนะครับ บอกเลยครับว่าหลวงปู่มั่นนั้นเป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งนะครับ ที่รับการ นับถือนะครับ เพราะท่าน ปฏิปทาของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวัดปฏิบัตินะครับ เป็นไปเพื่อ วัตถุประสงค์ของการบวชโดยแท้นะครับ
ก่อนที่เราจะล่ำลากันในทริปนี้ผมขอพาทุกคนมากันที่อุโมงค์ป่าไผ่ วัดจุลพรวนาราม จุดเช็คอินยอดนิยมที่ถูกกล่าวขานกันมากที่สุดในโลกโซเชียล เพราะความสวยงามของแนวไผ่ที่เรียงรายทั้งสองฝั่งโค้งเข้าหากัน ประดุจเป็นอุโมงค์ต้นไม้ วัดจุฬาภรณ์วนารามมีอุโมงค์ต้นไม้ไผ่ที่ทอดยาวประมาณ 800 เมตร ให้บรรยากาศที่ร่มรื่น ลักษณะการโค้งของต้นไม้คล้ายๆกับป่าไผ่อาราชิยามะที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่น จึงทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครนายกเลยทีเดียว นอกจากไปถ่ายรูปสวยๆกับอุโมงค์ต้นไผ่กันแล้ว เรายังแวะไปไหว้พระทำบุญกันต่อ ซึ่งด้านในเองก็มีพระอุโบสถของวัดจุฬาภรณ์วนาราม โดยที่แห่งนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงพระชนมายุ 50 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2550 และได้พระราชทานนามวัดว่า วัดจุฬาภรณ์วนาราม พร้อมพระราชทานตาสัญลักษณ์ จพ.เป็นตาประจำวัดนั่นเอง
ที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดนครนายกอีกหนึ่ง จุดนะครับ ที่คนก็มักจะเดินทางมานะครับ โดยเฉพาะที่อุโมงค์ไม้ไผ่นะครับ ที่ผมได้ถ่ายทุกคนได้ดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดแล้วทุกคนก็เหมือนมาเก็บภาพบรรยากาศความสวยงาม อารมณ์เหมือนเป็น คล้ายๆที่ต่างประเทศนะเป็นอุโมงค์ต้นไม้สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ โดยรอบบรรยากาศก็ดีนะครับผม ก็จะมีร้านค้าต่างๆที่ถูกเปิดนะครับคอยให้บริการนะครับ เป็นสีสันของวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนก็มากันนะครับ ผมจังหวัดนครนายก เมื่อกี้ก็คนลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคนต่างหยิบมือถือมาถ่ายนะครับผมแชะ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 เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ สวยครับสวย แล้ววันนี้แสงแดดกำลังดีมากนะครับผม ดูดิ นี่ก็ประมาณยามเย็นแล้วนะครับผมไม่มีแดดเลยนะฮะ อากาศดีมาก สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาทุกท่านด้วยภาพบรรยากาศอุโมงค์ต้นไม้ไผ่นะครับ ภาพสุดท้ายในวันนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมคลิปหน้าจะพาทุกคนไปที่ไหนต่อนั้นโปรดติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับรับรองว่าไม่พลาดในที่สถานที่ต่างๆนะครับที่น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็น unseen อยู่ในกระแสหรือนอกกระแสนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวพร้อมกันนะครับ ผมกับรายการMIXMUพาเพื่อนเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ